สวัสดีครับทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง TheBlackTime ครับ สำหรับเรื่องราวหลอนลี้ลับตำนานความเชื่อ ที่จะนำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ เป็นเรื่องราวของน้องคนหนึ่งครับ เล่าให้ฟังถึงประสบการณ์ที่เขานั้นได้ไปพบเจอมา ตอนเลิกงานเดินทางกลับบ้านครับ ในเวลายามค่ำคืน เขานั้นได้ไปพบเจอกับอะไรมา เรื่องราวจะเป็นยังไง จะหลอนแค่ไหน เราจะมาเล่าให้ฟังใน อี พี นี้ครับ สำหรับเรื่องราวเรื่องนี้ต้องขอย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สองถึงสาม ปีก่อนครับ เรื่องราวเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของน้องคนหนึ่งครับ เล่าให้ฟังขอให้นามสมมุติของน้องคนนี้ว่าน้องเคนแล้วกันครับ เคนนั้นมีเพื่อนที่ทำงานด้วยกัน ชื่อว่าโจครับ ทั้งคู่นั้นทำงานอยู่ด้วยกันที่เดียวกัน ในตัวเมืองแห่งหนึ่งในจังหวัดลำปางครับ เมื่อเวลาถึงหกโมงครึ่ง ก็เป็นเวลาที่เลิกงานที่สองวัยรุ่นสองคนนี้ เคนและโจจะต้องเดินทางกลับบ้านครับ ซึ่งทั้งสองคนนั้นจะเดินทางไปกลับบ้านด้วยกันด้วยรถมอเตอร์ไซคันเก่าๆของเคนครับ เรื่องราวประสบการณ์หลอนที่ทั้งคู่นั้นได้ไปพบเจอมา เรื่องมันมีอยู่ว่า ระหว่างที่เคนและโจนั้นกำลังเดินทางจากที่ทำงาน เพื่อที่จะกลับบ้านตามเวลาปกติ ด้วยรถมอเตอร์ไซคันเก่าๆคันหนึ่งนั้น พอขับขี่กลับบ้านไปได้สักพัก สักระยะหนึ่งก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้นครับ ก็คือรถมอเตอร์ไซค์ของเคนนั้นเกิดดับขึ้นมากระทันหันกลางทางเฉยๆเลยครับ ด้วยเป็นความซวยหรือเป็นโชคชะตาของวัยรุ่นทั้งคู่ สถานที่ที่พวกเขาไปรถเสียนั้น มันก็คือถนนที่ตัดข้ามภูเขาแห่งหนึ่ง บริเวณสองข้างทางนั้นเต็มไปด้วยป่าเขาครับ ซึ่งไร้วี่แววของผู้คนเลยครับ เพราะว่าเส้นทางนี้เป็นทางลัด ไม่มีบ้านคนแม้แต่หลังเดียวครับ มองไปทางซ้ายก็เป็นป่า มองไปทางขวาก็เป็นป่าครับ เมื่อเคนนั้นลองสตาร์ทรถดูอีกครั้ง ก็ปรากฏว่าสตาร์ทไม่ติดครับ พยายามอยู่หลายครั้งก็ไม่เป็นผล โจนั้นจึงบอกเคนว่า เราลองเข็นไปเรื่อยๆดีกว่า เดี๋ยวเวลามันจะดึกไปกว่านี้ครับ แถวนี้มันก็น่ากลัวอยู่แล้ว เคน เคนนั้นก็เข็นรถมอเตอร์ไซค์เดินไปเรื่อยๆ ท่ามกลางบรรยากาศที่แสงสว่างนั้นค่อยๆน้อยลงน้อยลงครับ จนต่อมาเคนนั้นก็ได้บ่นพึมพำอยู่คนเดียวตลอดทาง โจนั้นคิดว่าเคนนั้นคงเหนื่อยหน่ายกับการทำงานมาทั้งวันครับ แต่ต้องมาเข็นรถกลับบ้านอีก แต่โจนั้นก็ไม่ได้สนใจอะไรกับเคนมากนักครับ โดยทั้งคู่นั้นก็ช่วยกันเข็นรถมอเตอร์ไซค์ไปได้สักระยะหนึ่ง ทันใดนั้นโจก็ได้เหลือบไปเห็นต้นไม้ต้นหนึ่งเป็นต้นไม้ใหญ่ครับ ซึ่งโจเล่าว่าดูแปลกตามากแปลกประหลาด มันไม่เหมือนต้นไม้ที่เคยเห็นครับ มันแฝงไปด้วยความน่ากลัวและชวนขนหัวลุกครับ โจนั้นจึงยกแขนซ้ายขึ้นมาดูนาฬิกา ปรากฏว่ามันเป็นเวลาหนึ่งทุ่มแล้ว โจนั้นจึงได้เรียกเคนเพื่อที่จะได้ช่วยกันเข็นรถมอเตอร์ไซค์ไปให้ไวกว่าเดิมครับ เพื่อที่จะได้ถึงบ้านให้เร็วกว่านี้ เพราะเวลามันก็ดึกมากแล้ว แต่เคนนั้นก็ไม่ได้หันมามองโจแต่อย่างใดครับ แค่บอกว่ารีบๆเดินเข้า พอทั้งคู่นั้นเดินผ่านต้นไม้ต้นใหญ่แปลกประหลาดต้นนั้นไปสักพัก โจนั้นก็หันเหลียวหลังกลับไปมองที่ต้นไม้ต้นใหญ่อีกครั้ง โจนั้นตกใจมากครับ โจเห็นแสงสว่างแสงไฟประหลาดลอยออกมาจากต้นไม้ใหญ่ต้นนั้น แล้วค่อยๆลอยลงมาเรื่อยๆ แล้วก็จางหายไปในที่สุดครับ และจู่ๆก็มีสิ่งหนึ่งที่ดูเหมือนคล้ายๆมือคน สีขาวซีดโผล่ออกมาจากต้นไม้ต้นนั้น ซึ่งช่วงเวลานั้นมันก็มืดมากครับ ทำให้โจนั้นก็เห็นได้ไม่ชัด แต่ก็พอระบุได้ว่าน่าจะเป็นมือคนครับ โจนั้นค่อนข้างกลัวและจิตตกมาก จึงตัดสินใจเรียกเคนอีกครั้ง เพื่อที่จะได้ออกไปจากบริเวณนี้ให้โดยเร็วครับ แต่ครั้งนี้โจได้ใช้มือสะกิดและเขย่าไหล่เคน อย่างแรงครับ ให้เคนนั้นหันมาสนใจโจหน่อย เคนนั้นก็พูดได้แค่ว่า มึงไม่ต้องสะกิดหรอก กูเห็นแล้ว และเคนก็หันหน้ามามองโจแล้วก็ต่างพยักหน้า เหมือนรู้กันว่าเจออะไรกันแล้ว แต่ก็ไม่กล้าเอ่ยปากทัก ทั้งคู่ก็ไม่รีรอแต่อย่างใดครับ จึงรีบเข็นรถ ออกจากบริเวณนั้นโดยเร็วให้ว่องไวที่สุด โจที่อยู่ทางด้านหลังของเคนนั้นก็ได้ยินเสียงเหมือนอะไรบางอย่างดังกุบกับกุบกับกุบกับ ดังมาจากทางด้านหลังของทั้งคู่ โจนั้นจึงใช้ไฟฉายมือถือแล้วส่องกลับไปดูด้านหลัง สิ่งที่ปรากฏต่อหน้า ทำให้โจและเคนนั้นแทบช็อกก็คือ เป็นภาพของหญิงสาวคนหนึ่ง ผิวขาวซีด ตาแดงเท่าไข่ไก่ คลานด้วยท่าสะพานโค้ง วิ่งไล่กวดโจและเคนมาทางด้านหลัง ทั้งสองคนเห็นแบบนั้นก็ตกใจครับ ทิ้งรถมอเตอร์ไซค์และรีบวิ่งกลับบ้านด้วยความไร้สติครับ มารู้สึกตัวอีกที ทั้งคู่นั้นก็อยู่ที่บ้านของเคนแล้ว โจนั้นก็ไม่กล้ากลับบ้านอีก เพราะว่ากลัวกับสิ่งที่เห็นมาก กลัวว่าจะตามกลับไปบ้านของโจ โจนั้นจึงนอนที่บ้านของเคนในคืนนั้นจนถึงเช้า พอมาถึงตอนเช้าโจและเคนต่างก็พากันบอกพ่อกับแม่ของเคนแล้วก็พากันไปทำบุญที่วัดครับ แล้วเรื่องต่างๆที่โจและเคนได้ไปประสบพบเจอมาเมื่อคืนนั้นเล่าให้คนแถวนั้นฟังต่อมาก็มีหญิงสูงอายุคนหนึ่งได้มาเล่าให้ฟังว่าถนนเส้นนั้นแถวนั้นมีคนไปพบเจอบ่อยมากครับ บ้างก็เห็นว่าเห็นเป็นหญิงสาวมานั่งร้องไห้อยู่ต้นไม้ใหญ่ต้นนั้นบ้างก็เห็นว่าลอยข้ามไปข้ามมาจนเป็นที่เล่าลือกันไปทั่วครับจนชาวบ้านในละแวกนั้นไม่มีใครกล้าที่จะผ่านเส้นนั้นในยามค่ำคืนครับ และหญิงสูงอายุคนดังกล่าวได้เล่าอีกว่าเมื่อก่อนนั้นได้มีหญิงสาวเคราะห์ร้ายกำลังเดินทางกลับบ้านในเส้นทางเส้นนั้นแต่โชคร้ายโดนโจรฆ่าข่มขืนแล้วเอาศพไปฝัง ไว้ข้างๆต้นไม้ใหญ่ต้นนั้นต้นเดียวกับที่ทั้งสองคนประสบพบเจอกับเหตุการณ์ประหลาดเมื่อคืนที่ผ่านมานั่นเองครับ ตั้งแต่นั้นมาเคนและโจพอเลิกงานตอนค่ำมืดจะไม่กลับผ่านเส้นทางนั้นอีกเลยจะใช้ทางอ้อมเอาไม่ยอมลัดผ่านภูเขาลูกนั้นอีกเลยครับ เรื่องราวของโจ และเคนก็มีประมาณนี้ครับก่อนจะจากกันไปในวันนี้ฝากเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่อง TheBlackTime ด้วยนะครับ สำหรับในการมาเล่าครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้น รอรับชมครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปแล้ว นอนหลับฝันดีสวัสดีครับ